เราควรทำคอนเทนต์แบบกว้างๆ หรือว่าเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงมี niche ของตัวเองดีกว่ากัน ในช่วงเริ่มต้นนะครับ ข้อแรกเลยคือเราต้องจัดหมวดหมู่ให้อัลกอริทึมมันรู้ว่า มันควรส่งไปหาใคร มันมักจะเซิร์ฟจากความสนใจของคนดูเป็นหลัก เกือบทุกแพลตฟอร์มเป็นแบบนี้ครับ บางคนบอกอยากทำเรื่องไลฟ์สไตล์ตั้งแต่แรกทำเรื่องกว้างๆ ติดอยู่ 200 วิวเป็นปีๆ ก็มีครับ ข้อที่ 2สำคัญกว่าอีก คือเราต้องจัดหมวดหมู่ในหัวของคนดูให้ได้ เขาจะจำเราได้จากเรื่องจุดเล็ก ๆ จุดเดียวว่าเราเก่งอะไร stand for อะไร ลองนึกถึงอินฟลูเอนเซอร์ช่องที่คุณชอบก็ได้นะครับ มันมักจะเป็น pattern นี้เสมอ แต่พอเขาทำมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยครับ มันจะเข้าสู่stage ที่ 2 คือพอคุณเนี่ยทำมาได้ 3 เดือน 6 เดือน หรือว่าชัดเจนในจุดยืนแล้วเนี่ยค่อยขยายไปเรื่องอื่นได้ครับ พูดถึงตัวเองได้มากขึ้น พูดถึงไลฟ์สไตล์ได้มากขึ้น เพราะตอนเนี้ยเขาชอบที่ตัวคุณแล้วไม่ใช่แค่เรื่องราวในตอนแรกอย่างเดียว เออ แล้วผมถามนิดนึงนะครับ ทุกคนจำผมหรือว่าช่องช่องเนี้ยจากเรื่องอะไรมีภาพจำแบบไหนเป็นหลัก ลองคอมเมนต์บอกนิดนึงนะครับ